จอมเทพโอสถตอนที่ 271 ท่านพี่เย่ สองคนนั้นอยู่นิ่งกันประมาณ2 ชั่วโมงกว่าได้แล้วฝ่ายไหนกันที่กำลังจะได้เปรียบเสียเปรียบอยู่กันแน่ ข้าก็ไม่เข้าใจจริงๆแม้ท่าทางของ Ye Yuan ในขณะนี้จะดูไร้วิญญาณเพราะโดนศิษย์พี่หญิงทางวีเอ๋อควบคุมแต่เพราะเหตุใดสีหน้าของศิษย์พี่หญิงทางวีเอ๋อถึงเปลี่ยนไปมาไม่ซ้ำหน้าเช่นนี้ราวกับว่านางกำลังพบเจอกับอะไรสักอย่างภายในนั้น สิ่งที่ทั้งสองเห็นอยู่เบื้องหน้ามันคืออะไรกันแน่ เป็นการประลองที่น่าเบื่อเสียจริงเพราะพวกเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นภายในนั้นตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้ข้าเฝ้าดูตรงฉากหน้านี่มากกว่า2 ชั่วโมงแล้ว การประลองด้วยภาพมายาเช่นนี้มันน่ากลัวซะยิ่งกว่าการประลองทางกายภาพซะอีกโดยพลังอันอ่อนแอของเจ้าอาจจะโดนภาพลวงตาของศิษย์พี่หญิงหวีเอ๋อจนกลายเป็นบ้าได้เลย แม้จะเป็นการต่อสู้ที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้มากแต่เมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตลอด2 ชั่วโมงเช่นนี้จึงเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะเริ่มเบื่อกันพวกเขาแค่ขยับเพียงเสี้ยวจังหวะ เมื่อสิ้นเสียงเริ่มและหลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มนั่งจ้องตากันนิ่งๆจนถึงตอนนี้หากจู่ๆ Ye Yuan เริ่มขยับตัวและเริ่มทำปฏิกิริยาแปลกๆอันน่าอายขึ้นมานั่นแสดงว่าเขาได้พ่ายแพ้ให้กับทางวีเอ๋ออย่างสมบูรณ์แต่ทางกลับกันหากภาพลวงตาของทางวีเอ๋อไม่สามารถทำอะไร Ye Yuan ได้จริงๆเขาจะเป็นฝ่ายที่กุมชัยชนะไปแทนทั้งสองเหตุการณ์ที่กล่าวมาคือการคาดคะเนของทุกคนที่กำลังจับจ้องมองการประลองอยู่ แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่มีท่าทางใดๆแสดงออกมาเลยสักนิดพวกเขายังคงนั่งนิ่งไม่ไหวติงใดๆซึ่งสถานการณ์เช่นนี้ดูจะผิดปกติอย่างมากในสายตาของทุกคนทันใดนั้นจู่ๆทางวีเออก็กรีดร้องออกมาอย่างคร่ำครวญพร้อมกับล้มตัวนอนลงตรงนั้นทันที ในเวลานี้แววตาของ Ye Yuan กลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งเขาค่อยๆลุกขึ้นแล้วยกมือโค้งคำนับเด็กน้อย วีเอ๋อขอบคุณเจ้ามาก Ye Yuan เรียกนางว่าวีเอ๋อออกมาโดยเสียงที่แผ่วเบาแต่ทุกคนกลับรู้สึกแปลกใจเมื่อได้ยินเนื่องด้วยจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของทางวีเอ๋ออ่อนแรงเกินไปในขณะนี้จึงทำให้นางไม่สามารถต่อสู้ใดๆได้อีกแล้ว นางค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาอย่างยากลำบากพร้อมกับมอง Ye Yuan ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความอับอายและความเกลียดชังในหัวใจเพราะภายในโลกมายานั้นนางได้ใช้ชีวิตร่วมกับ Ye Yuan มาอย่างยาวนานจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตและพวกเขาทั้งสองยังมีลูกหลานด้วยกันอีกนี่คือความอัปยศอดสูที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิต หลังจากที่ผ่านเรื่องราวมากมายในโลกมายา ทั้งความอับอายและความแค้นก็เกิดขึ้นจนอัดแน่นอยู่ภายในใจของนางแววตาของนางที่กำลังจ้องมอง Ye Yuan ในขณะนี้มันอัดแน่นไปด้วยจิตสังหาร แม้จะเพียงโลกมายา แต่ทางวีเอ๋อก็รู้สึกราวกับว่าความบริสุทธิ์ของตนได้ถูกพรากไปนานแล้ว ไม่ว่าจะสลัดความรู้สึกนี้ออกไปยังไง มันก็ยังติดตามตัวนางยิ่งกว่าเงา ทางวีเอ๋อคาดไม่ถึงเลยว่าคนบ้ากามอย่าง Ye Yuan จะมีฝีมือในด้านภาพลวงตาสูงถึงขนาดนี้ ไม่ว่านางคิดยังไงก็คิดไม่ออกเลยว่าอีกฝ่ายสามารถควบคุมได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ และแผนเอาคืนของ Ye Yuan มันเกินกว่าที่นางจะจินตนาการไว้จริงๆ ต้องทราบก่อนว่าโลกมายาทั้งหมดเกิดขึ้นจากฝีมือของทางวีเอ๋อนางจึงนิ่งนอนใจและไม่ทันระวังตัว จนท้ายที่สุด Ye Yuan ก็สามารถช่วงชิงและควบคุมทั้งหมดไปอย่างเงียบๆพร้อมกับ จัดการความเป็นไปทุกอย่างในโลกมายาหลังจากนั้น ทางวีเอ๋อกัดฟันแน่นด้วยความเกลียดชังอย่างที่สุด และหวังว่าตนจะได้บทขยี้ Ye Yuan ได้ในสักวัน นางต้องการจะป่นกระดูก Ye Yuan จนกว่าจะสลายพร้อมกับหายไปในอากาศ Ye Yuan ข้าเตือนเอาไว้เลย หากเจ้ากล้านำเรื่องภายในโลกมายามาแพร่งพรายแล้วก็ เจ้าไม่ได้ตายดีแน่ ทางวีเอ๋อ กล่าวออกมาอย่างแผ่วเบาเพื่อขู่ Ye Yuan Ye Yuan หัวเราะเบาๆพร้อมกล่าวว่า <laughs> จิตข้าเองก็ไม่ค่อยปกติด้วยสิ เวลาที่ตกใจมากๆ ปากข้าก็มักจะควบคุมไม่ค่อยได้ หากเป็นเช่นนั้นข้ากังวลเสียจริงว่าสิ่งใดบ้างที่จะหลุดออกมาจริงไหมหวีเอ๋อของข้า เอ๊ะ ศิษย์พี่หญิง สีหน้าของทางหวีเอ๋อเปลี่ยนไปทันที เจ้าข้าขู่ข้างั้นเหรอ ข้าจะไปกล้าขู่ภรรยาข้าหมายถึง ข้าจะไปกล้าขู่ศิษย์พี่หญิงเยี่ยงไร เห็นได้ชัดว่าหวีเอ๋อศิษย์พี่หญิงต่างหากที่กำลังขู่ข้า Ye Yuan จงใจ กล่าวอย่างเผยตัวโดยการเรียกชื่อหวีเอ๋อห้วนๆ ชางหวีเอ๋อทั้งโมโหและอ่อนแรงจนตัวสั่นเทานางค่อยๆประคองสติและกล่าวออกมาอย่างเย็นชาว่า พูดมาซะ พูดเงื่อนไขที่ต้องการมา ข้าเตือนเจ้าแล้ว และอย่าคิดได้ใจไปหน่อยเลย เพียงแค่คางคกโสมม แต่ลิอาจจะกินเนื้อหงส์เลิกหวังไปซะ Ye Yuan ยิ้มแย้มอย่างอารมณ์ดีพร้อมตอบกลับไปว่า <laughs> ข้าก็ไม่ใช่คางคกและเจ้าเองก็ไม่ใช่หงส์แต่อย่างใด อย่าคิดสำคัญตัวผิด จะว่าไปภายในนั้นเจ้าเรียกข้าว่าอันใดหรือ รู้สึกว่าจะเป็นท่านพี่เย่ใช่หรือไม่ หากได้ยินอีกสักครั้งความทรงจำทั้งหมดในโลกมายาอาจจะหายไปในทันที เจ้าคิดว่าไง ภายในโลกมายา ทางวีเอ๋อมักเรียก Ye Yuan ว่าท่านพี่เย่เสมอ เพราะภายในนั้นความรักของทั้งคู่ที่มีให้กันต่างแนบแน่นราวกับว่ามีใครเอากาวติดเอาไว้ และนางก็รัก Ye Yuan อย่างยิ่ง แม้จะเป็นแค่ในโลกมายาก็ตาม แต่เมื่อทางวีเอ๋อกลับออกมาสู่โลกความเป็นจริง การให้นางมาพูดคำคำนี้มันเลวร้ายยิ่งกว่าความตายเสียอีก ประสบการณ์แรกที่นางได้พบกับ Ye Yuan มันเป็นเพราะคำพูดของเขาอันเสียมารยาทนั้น จึงทำให้นางเกลียดชังอย่างมาก และเมื่อเข้าสู่โลกมายา นางก็ตั้งใจจะสังหารเขาลงในนั้น แต่ผลสุดท้ายมันก็กลับผิดคาดไปหมด ยิ่งไปกว่านั้น ในขณะนี้นางยังคงจะต้องกล่าวคำบ้าๆอะไรอีก แล้วหลังจากนี้นางจะมีหน้าไปเจอใครได้ เจ้าฝันไปเถอะ โอ้ ไม่เรียกกันหรือ หากเป็นเช่นนั้นข้าเองก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว แต่หลังจากแข่งเสร็จข้าคงมีเรื่องต้องสนทนากับผู้คนมากมายเลยล่ะ และข้าเองก็เชื่อว่ามีไม่น้อยเลยที่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบนลานประลองในวันนี้ เจ้าเข้าใจแล้วข้าจะเรียก ไหนล่ะ ข้ากำลังรอฟังอยู่ ท่านพี่เย่ แม้นางจะกล่าวออกมา แต่มันก็แผ่วเบามากราวกับเสียงยุงกระซิบ ฮะ เจ้ากล่าวว่าอะไรนะ ข้าไม่เห็นได้ยินอะไรเลย ทางวีเอ๋อโมโหจนร่างบางๆของตนสั่นเทายิ่งกว่าเดิม แต่นางก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเรียก นางหายใจเข้าลึกๆ พร้อมตะโกนออกไปอย่างสุดเสียงว่า ท่านพี่เย่ เสียงของนางดังกึกก้องไปทั่วลานประลอง เว้นแต่ว่าเสียงนี้ดูจะไม่ค่อยนุ่มนวลเลยสักนิด Ye Yuan ยิ้มและกล่าวว่า เฮ้อ เสียงไม่เห็นอ่อนหวาน เหมือนภายในนั้นเลย ฟังดูแล้วรู้สึกไร้อารมณ์เสียจริง แต่เอาเถอะ เจ้าผ่านแล้วล่ะ แล้วข้าจะเหยียบเรื่องนี้ให้สนิท Ye Yuan รู้สึกเพียงว่าเขาจะต้องให้บทเรียนกับทางวีเอ๋อซะบ้าง เพราะทั้งคู่ต่างก็อยู่ในนิกายเดียวกัน หากนางทำอะไรแผลงๆขึ้นมา อนาคตของเขาอาจไปได้ไม่ไกลเท่าที่ควร และเขาคงปล่อยให้เป็นเช่นนี้ไม่ได้ Ye Yuan ทราบดีว่าทางวีเอ๋อเกลียดเขามาโดยตลอด แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร สำหรับคนอื่นๆ ภาพลวงตาของทางวีเอ๋อนั้นทรงพลังอย่างมาก แต่เมื่อมาอยู่ต่อหน้า Ye Yuan นางก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ทางวีเอ๋อพยายามตะเกียกตะกายเพื่อลุกขึ้น แม้กระนั้นส่วนล่างของนางยังคงอ่อนแรงเกินไป แต่นางก็พยายามจนทรงตัวขึ้นมาได้ และนางก็จ้องไปทาง Ye Yuan พร้อมกับกล่าวอย่างเย็นชาว่า แพ้ก็คือแพ้ แต่ก็ใช่ว่าจะแพ้ตลอดไป จากนั้นนางก็ค่อยๆพยุงตัวเองลงจากลานประลองไปอย่างทุลักทุเล ผู้คนทั้งหมดจ้องทางวีเอ๋อในสภาพเช่นนี้อย่างตกตะลึงพร้อมกับหันมามอง Ye Yuan บนลานประลองอีกครั้ง ในตอนนี้ทุกคนต่างอ้าปากค้างและพูดอะไรไม่ออกเลย นี่ศิษย์พี่หญิงวีเอ๋อผู้ชำนาญด้านภาพลวงตาผู้นั้นจริงๆใช่ไหม สภาพของนางดูย่ำแย่อย่างมาก แต่ดูเหมือนว่า Ye Yuan ยังคงปกติดี นี่ทั้งที่จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของศิษย์พี่หญิงวีเอ๋อแข็งแกร่งขนาดนั้น แต่เหตุใดถึงมีสภาพเช่นนั้นได้ และแม้ว่า Ye Yuan จะเอาชนะศิษย์พี่หญิงวีเอ๋อมาได้ แต่ทำไมเขายังดูปกติดีเช่นนี้ล่ะ ใช่แล้วมันดูแปลกๆมาก เห็นได้ชัดว่าศิษย์พี่ Ye Yuan มันโดนศิษย์พี่หญิงวีเอ๋อสะกดไปแท้ๆ แล้วตลอด2 ชั่วโมงแววตาของเขาดูว่างเปล่ามาตั้งแต่ต้นจนจบ ข้าไม่อาจจับสังเกตใดๆได้เลยสักนิด ช่างประหลาดยิ่ง เจ้าพวกโง่ไม่เคยได้ยินหรือว่า Ye Yuan เป็นนักหลอมโอสถเช่นกัน และบางทีจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของ Ye Yuan อาจจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าศิษย์พี่หญิงวีเอ๋อก็เป็นได้ เจ้านั่นแหละโง่ ตาของข้ายังไม่บอด ข้ายังเห็นป้ายตำแหน่งที่ติดอยู่บนอกของ Ye Yuan แต่มันเพียงนักหลอมโอสถระดับต่ำเท่านั้น แล้วแม้ว่าพลังของเขาจะเพิ่มขึ้นจนแข็งแกร่งเทียบเท่านักหลอมโอสถระดับกลาง แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาชนะศิษย์พี่หญิงวีเอ๋อได้โดยไม่สูญเสียพลังเลยเช่นนี้ Ye Yuan คนนั้นหลุดออกมาจากขุมนรกใด ในตอนนี้ Ye Yuan ยังคงคว้าชัยชนะต่อเนื่อง และเป็นอีกครั้งที่ Ye Yuan สามารถโค่นศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด3อันดับแรกลงได้อีกคนหนึ่ง ทางวีเอ๋อเป็นเลิศในด้านภาพลวงตา แต่นางกลับพ่ายแพ้ให้แก่ Ye Yuan อย่างปริศนา ไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นภายในโลกมายาระหว่างทั้งสอง พอทั้งคู่ต่างก็ปิดปากกันแน่นเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ บนลานประลองอีกแห่ง การประลองระหว่างเทียนอี้และซุยเหลียงสิ้นสุดลงไปนานแล้ว เทียนอี้เป็นฝ่ายชนะไป ในรอบสุดท้ายนี้เป็นการต่อสู้ระหว่าง Ye Yuan และเทียนอี้ ตอนที่ 272 นิกายนภาเทวะ ข่าวที่ Ye Yuan สามารถเข้าสู่รอบชิงได้ ไม่เพียงแค่บรรดาลูกศิษย์เท่านั้นที่ตกตะลึง แต่มันยังสร้างความโกลาหลครั้งใหญ่ให้แก่เหล่าผู้อาวุโสชั้นสูงในนิกาย สิ่งเดียวที่พวกเขาแตกต่างจากบรรดาลูกศิษย์ก็คือผู้อาวุโสเหล่านี้ทราบว่าความสำเร็จในศาสตร์แห่งโอสถของ Ye Yuan มันน่ามหัศจรรย์เพียงใด การที่จะประสบความสำเร็จทั้งศาสตร์แห่งโอสถและศาสตร์แห่งการต่อสู้ในคราเดียว เด็กหนุ่มคนนี้ยังเหลือความเป็นมนุษย์อยู่ใช่ไหม สิ่งเหล่านี้มันเกินกว่าที่ความสามารถของมนุษย์จะทำได้แล้ว ข้านึกไม่ออกจริงๆว่าตัวตนของอาจารย์ Ye Yuan จะใหญ่ค้ำฟ้าเพียงใดกัน ถึงสามารถสอนลูกศิษย์ให้กลายเป็นปีศาจเช่นนี้ ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ มากเพียงใดแต่เขาก็ยังเป็นบุคคลที่นิกายเมฆาราตรีของเราไม่ควรจะแตะต้องเลย ข้ารู้สึกว่าบางทีอาจารย์ของ Ye Yuan อาจเป็นหนึ่งในยอดฝีมือที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนไร้สิ้นสุด และเป็นเพราะว่าเขาคงต้องขึ้นสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในอีกไม่นานแล้วนั่นจึงเป็นเหตุว่าทำไมเขาถึงรับ Ye Yuan เป็นศิษย์เช่นนี้ ทั้งหมดก็เพื่อจะหาผู้สืบทอดตำแหน่งแทนแต่เนื่องจากศิษย์คนนี้เป็นผู้เปี่ยมด้วยพรสวรรค์อยู่แล้วผนวกเข้ากับสุดยอดวรยุทธ์ที่ถ่ายทอดให้ผลที่ได้คือ Ye Yuan ในปัจจุบันมีความสามารถสูงจนน่าตกใจเช่นนี้ เสี่ยวเจี้ยนคาดคะเนออกมาหลัวชิงเฟิงพยักหน้าตอบ เป็นที่ชัดเจนว่าแม้แต่เขาก็ยังคิดแบบเดียวกับเสี่ยวเจี้ยน ตัวตนของ Ye Yuan เป็นสิ่งที่ลึกลับมากพวกเขาทราบเพียงว่าเด็กคนนี้เกิดและเติบโตในรัฐฉิน และจากการคาดคะเนของพวกเขาก็มีเพียงยอดฝีมือแห่งอาณาจักรไร้สิ้นสุดไม่กี่คนที่สามารถฝึกสอนให้ Ye Yuan แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ อย่างไรก็ตาม ศิษย์อาจารย์คู่นี้ดูแตกต่างจากคนอื่นๆเพราะยอดฝีมือคนนี้ตั้งใจจะถ่ายทอดวิชาทั้งหมดให้ Ye Yuan ภายในคราเดียวจากนั้นก็ปล่อยให้ Ye Yuan ท่องยุทธจักรอย่างอิสระคนเดียว และสิ่งที่น่ากลัวก็คืออาจารย์คนนี้อาจจะกำลังเฝ้าดูศิษย์อย่าง Ye Yuan อยู่ตลอดเวลาแต่เพียงเพราะการดำรงอยู่ของเขาก้าวล้ำกว่าคนอื่นไปมาก จึงไม่มีใครเลยที่สามารถตรวจจับการมีอยู่ของเขาได้ เจ้ากล่าวถูกต้องแล้วพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ย่อมอยู่คู่กับผู้ที่คู่ควร การที่ภายในรัฐฉินปรากฏเด็กผู้มีพรสวรรค์และสติปัญญาสูงส่งขนาดนี้ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ไม่น่าแปลกใจเลยว่าอาจารย์ท่านนั้นจึงเลือก Ye Yuan มาเป็นศิษย์อย่างไรก็ตามด้วยความแข็งแกร่งของอาจารย์คนนั้นเพียงก้าวเดียว ของเขาคงจะขึ้นสู่จุดสูงสุดของเส้นทางกับสวรรค์ได้ภายในอึดใจ จากนิสัยที่ผ่านมาของ Ye Yuan ข้ามั่นใจอย่างยิ่งว่าเขาจะต้องจดจำบุญคุณของนิกายเมฆาราตรีพร้อมกับตอบแทนด้วยความกตัญญูเขาในสักวัน หลัวชิงเฟิงกล่าว เสี่ยวเจี้ยน ดูจะเห็นด้วยกับคำพูดแล้วตอบกลับไปว่า เด็กหนุ่มคนนี้ไม่ได้มีนิสัยก้าวร้าวโดยธรรมชาติเขาเพียงต้องการปกป้องพวกพ้องของตนให้พ้นจากภัยอันตรายเท่านั้น ตราบใดที่เราไม่ทำอะไรเขาก่อนเขาก็ไม่มีวันเป็นศัตรูกับเราแน่ดังนั้นท่านสบายใจได้และในอนาคตเขาจะต้องให้ความช่วยเหลือและ ให้คำแนะนำต่างๆเพื่อช่วยเหลือนิกายเราเป็นแน่ข้ามั่นใจอย่างยิ่งดูท่าในอีกไม่นานนิกายนภาเทวะจะต้องลุกเป็นไฟข้ารอให้ Ye Yuan แข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ไม่ไหวแล้ว เมื่อได้ยินคำว่านิกายนภาเทวะ คิ้วของหลัวชิงเฟิงกระตุกขึ้นทันทีพร้อมกับสะท้อนด้วยแววตาอันเป็นกังวลออกมา หากให้เปรียบเทียบกับแดนเหนือแล้ว แดนใต้แห่งนี้ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่กว่ากันสักเท่าไหร่ และทั่วทั้งปฐพีได้มีนิกายจำนวนมากมายก่อตั้งขึ้น แต่ ก็มีเพียง 8 นิกายเท่านั้นที่ถูกยกย่องว่าเป็นนิกาย อันยิ่งใหญ่ และนิกายเมคาลาตีนี้ก็คือ1ใน8นิกายอันยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามด้วยความแข็งแกร่งของนิกายเมคาลาตีเพียงเท่านี้ จึงทำให้ได้อันดับที่ 8 มาอย่างหวุดหวิดเช่นกัน ในขณะเดียวกันนิกายนภาเทวะเป็นนิกายที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดา 8 นิกายอันยิ่งใหญ่ และเพราะว่านิกายนภาเทวะแข็งแกร่งที่สุด จึงทำให้พวกเขายิ่งยโสที่สุดเช่นกัน ทุกคนในนิกายนภาเทวะต่างก็ดูถูกเยาะเย้ยทุกคนที่มาจากแดนทางใต้ทั้งสิ้น โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นิกายนภาเทวะต่างจัดงานต่างๆมากมายเพื่อเพิ่มความกดดันให้แก่นิกายเมคาลาตี และสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้นิกายเมคาลาตีแห่งนี้อ่อนแอลงไปมาก ในฐานะเจ้านิกายอย่างหลัวชิงเฟิง เขาจะต้องแบกรับกับความกดดันจำนวนมหาศาลเกินกว่าที่คนอื่นจะจินตนาการได้ แต่ด้วยพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ของ Ye Yuan ตราบใดที่เขาสำเร็จได้ถึงอาณาจักรหมื่นสมุทรไพศาลภายใน10 ปี ทุกอย่างจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับนิกายเมคาลาตีอีกต่อไป ในตอนนั้น ด้วยระดับพลังที่สูงถึงอาณาจักรหมื่นสมุทรไพศาล ผนวกเข้ากับสุดยอดพรสวรรค์ของ Ye Yuan เขา จะต้องกลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในนิกายเมคาลาตีแน่นอน จึงเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องหวาดกลัวต่อภัยคุกคามจากนิกายนภาเทวะอีกต่อไป แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า นิกายนภาเทวะจะให้เวลากับนิกายเมคาลาตีโดยไม่ทำอะไรเลยถึง10 ปีหรือไม่ หลัวชิงเฟิงถอนหายใจเบาๆและกล่าวว่า เรื่องของเรื่องก็คือนิกายเมคาลาตีของเราจะต้องเฟ้นหายอดฝีมืออาจากมือสู้ไพศาลอีกคนโดยเร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นเราจะไม่สามารถทวงเวลาได้นานกว่านี้อีกแล้ว แม้แต่เสี่ยวเจี้ยนยังคงต้องถอนหายใจไปตามๆกันเมื่อได้ยินพร้อมกับกล่าวออกมาอย่างไร้ความกังวลว่า อาณาจักรหมื่นสมุทรไพศาลงั้นหรือ หากมันง่ายขนาดนั้นคงดี แต่ การที่จะทำเช่นนั้นยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเสียอีก แม้แต่ผู้อาวุโสสูงสุดเทียนเชอที่มากไปด้วยพรสวรรค์ยังสำเร็จอาจากหมื่นสมุทรไพศาลได้เพราะความบังเอิญล้วนๆ นิกายเมคาลาตีของเราราวกับถูกสวรรค์กลั่นแกล้งน่าจะต้องอพยพมาอยู่แดนใต้เพราะถูกขับไล่จากแดนเหนือ ทั้งคัมภีร์สู่แดนศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่มีซ้ำร้ายยังต้องสูญเสียเพลงดาบเทพอัศนีม่วงทองครึ่งหลังไปอีก เมื่อเป็นเช่นนี้พวกเรานิกายเมคาลาตี จะเอาอะไรไปสู้กัน จากจุดสูงสุดสู่จุดต่ำสุดอย่างแท้จริง เมื่อ 1,000 ปีที่ผ่านมา นิกายเมคาลาตีเกิดการอพยพครั้งใหญ่จากแดนเหนือ และในครั้งนั้นพวกเขาก็สูญเสียวรยุทธ์การเพาะปลูกอย่างเพลงดาบเทพอัศนีม่วงทองครึ่งหลังไป และผลกระทบที่ตามมาก็คือ ทุกวันนี้จึงไม่มีใครเลยที่สามารถเพาะปลูกพลังจนถึงอาณาจักรหมื่นสูตรไพศาลได้ มิเช่นนั้นพวกเขาจะมาคอยกังวลขนาดนี้ทำไมกัน แต่ก็ยังมีโชคดีที่พื้นฐานของนิกายเมคาราตรีจากอดีตนั้นยังคงเหนียวแน่น เหลือเพียงอัจฉริยะจากรุ่นก่อนๆ แค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถสำเร็จอาณาจักรหมื่นสูตรไพศาลโดยการเรียนรู้จากเส้นทางก้าวสวรรค์ หรือไม่ก็อาศัยการรับรู้ด้วยตนเอง และเทียนเชอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้น อีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ได้รับเพลงดาบเทพอัศนีม่วงทองอย่างสมบูรณ์ก็คือ การจดจำแนวคิดทั้งหมดที่อยู่บนเส้นทางก้าวสวรรค์ และใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อนำไปพัฒนา แต่การที่จะจดจำแนวคิดทั้งหมดบนนั้นได้ มันเป็นเรื่องที่ไม่มีวันเป็นจริง ทั้งวรยุทธ์เพลงดาบ และวรยุทธ์การเพาะปลูกทั้งหมด มันได้ถูกแสดงออกตามรูปแบบด่านต่างๆ ที่ต้องเผชิญบนนั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งว่า คนคนนั้นจะต้องเข้าถึงแนวคิดทั้งหมดจากทุกด่านให้ได้เท่านั้น จึงจะได้รับเพลงดาบเทพอาศิม่วงทองในฉบับที่สมบูรณ์ และแม้จะได้รับคมดาบที่สมบูรณ์มา ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะถ่ายทอดให้คนอื่นๆได้โดยตรง ไม่ว่าจะฝึกฝนเพลงดาบนี้ขนาดไหน ก็ไม่มีทางเลยที่จะเข้าใจถึงสัจธรรมแท้จริงของโยวูหลานได้อย่างถ่องแท้ แต่ยังมีคำว่าเป็นไปได้บนเส้นทางก้าวสวรรค์ ทุกคนสามารถเข้าถึงสัจธรรมแท้จริงได้อย่างถ่องแท้ จากคมดาบเล่มสุดท้ายบนนั้น อย่างไรก็ตาม แม้จะเข้าใจได้ถึงสัจธรรมแท้จริงอย่างถ่องแท้ แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถอธิบายออกมาเป็นรูปธรรมได้ และตัวของ Ye Yuan เองก็ไม่สามารถอธิบายออกมาได้เช่นกัน แม้เขาจะเข้าถึงได้ลึกซึ้งถึงเพียงใดก็ตาม มิเช่นนั้นเสี่ยวเจี้ยนและหลัวชิงเฟิงคงจะเชิญตัว Ye Yuan ให้มาเขียนคัมภีร์เพลงดาบเทพอสูรมงทองในส่วนที่เหลือทั้งหมดไปแล้ว พวกเราทุกรุ่นทำดีที่สุดแล้ว และในบรรดาเด็กรุ่นใหม่ย่อมมีต้นกล้าที่แข็งแกร่งอยู่เสมอตราบใดที่พวกเขายังเติบโตอย่างเต็มที่ในนิกายเมคาราตีแห่งนี้ สักวันพวกเราจะลุกขึ้นอีกครั้งได้อย่างแน่นอน และสิ่งที่พวกเราต้องจะทำคือการจัดหาทรัพยากรที่ดีสุดให้แก่ต้นกล้าเหล่านี้เสมอ หลัวชิงเฟิงกล่าว เสี่ยวเจี้ยนพยักหน้าอย่างเชื่อมั่นพร้อมกล่าวอย่างหนักแน่นว่า แน่นอน จากนั้นหลัวชิงเฟิงก็จ้องไปทางลานประลองที่อยู่ไกลออกไปพร้อมกับถามขึ้นว่า เจ้ามีความเห็นอย่างไรกับการประลองระหว่างเทียนอี้กับ Ye Yuan เมื่อสนทนาไปมาสุดท้ายแล้วพวกเขาก็วกกลับมาเรื่องนี้อีก เสี่ยวเจี้ยนถอนหายใจด้วยความโล่งอกและรู้สึกผ่อนคลายลงในทันทีที่ได้ยินคำถามนี้ เขายิ้มและกล่าวตอบว่า เทียนอี้ไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายโค่นลงง่ายๆแน่นอน แม้จุดแข็งอย่างศาสตร์แห่งดาบอันแข็งแกร่งจะถูกปิดตายลง แต่เขาก็ไม่ได้ไร้ซึ่งหนทางในการต่อสู้ และนอนรอความพ่ายแพ้ หลัวชิงเฟิงพยักหน้าและกล่าวว่าผู้อาวุโสสูงสุดเทียนเจอช่างมีหลานชายที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก ด้วยความเร็วในการพัฒนาภายใน2 ปีที่ผ่านมาของเขา มันทำให้ข้ารู้สึกด้อยกว่าไปเลยหากเทียบในช่วงอายุเดียวกัน การที่กล่าวเช่นนี้ นั่นหมายความว่า เจ้าเข้าข้างเทียนอี้มากกว่า Ye Yuan หรือ ตอนที่หลัวชิงเฟิงยังเด็ก ตัวเขาก็เป็นถึงอัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งนิกายเมฆาราตรีเหมือนกับเทียนอี้และชิงอูจีในปัจจุบัน แต่ด้วยความเร็วในการพัฒนาของเทียนอี้ หากเทียบกับหลัวชิงเฟิงในตอนนั้น ตัวเขาดูจะด้อยกว่าจนรู้สึกได้ เสี่ยวเจี้ยนส่ายหัวและตอบกลับไปว่า ไม่ใช่ กลับกันเลย แม้เทียนอี้จะยอดเยี่ยมเพียงใด แต่ข้ายังคิดว่า Ye Yuan มีโอกาสชนะสูงกว่า โอ้ด้วยเหตุใดกัน ด้วยความเข้าใจของข้าเทียนอี้ยังต้องมีภัยตายซ่อนอยู่แน่ แต่เสี่ยวเจี้ยนยังยิ้มและกล่าวไปว่า ง่ายมาก เพราะ Ye Yuan ไม่ใช่เด็กที่จะสามารถคาดคะเนได้ด้วยความเข้าใจ